สวัสดีครับอินทนนท์นะครับ วันนี้มาถ่าย series Marry Mission นะครับ นนท์นะเป็นพีทนะครับ
ได้ยินมาตั้งนานมากแล้ว
ยังไงพีทเป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือคนเนี่ยแหละครับ การช่วยเหลือคนของพีทเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรื่องมันเกิดขึ้น
ทำไมไม่มีสักคนมี
ฝากถึงตัวเองด้วยนะครับในส่วนนี้ในการในความโสดนะจริงๆแล้วความโสดแม่งแม่งมองให้สุขก็สุขมองให้ทุกข์ก็ทุกข์คือถ้ามองให้สุขเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยู่เราอยู่กับตัวเอง เราใช้ชีวิตเราดูแลตัวเอง เรามีความสุขในการที่เราไม่ต้องไป depend คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือถ้าเป็นความทุกข์เราก็รู้สึกว่าเราบางทีเราเหงาอะเราอยากที่จะมีคนข้างๆคอยดูแลคอยให้คำปรึกษาในนนก็มองได้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วนั้นน่ะโสดอย่างมีความสุขก็ดีแต่โสดนะครับจีบจริงๆจีบได้เลยขอร้องไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่อยากมีแฟนครับผม
ใส่ช่องทางติดต่อด้านล่างนะครับ
ใช่ intanont สองสี่หกได้เลยทุกช่องทางฝาก series Marry Mission ไว้ด้วยนะครับนนท์บอกเลยว่าเป็น character ที่นนท์เปลี่ยนตัวเองเลยนะครับ อยากให้ดูกันนะครับที่ YouTube The Mall Group จ้า